สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map Build a Boat นะครับ นี่เรือแรกผมจะสร้าง เครื่องบิน บินไปเลย เครื่องบินที่อยู่ในขั้นทดลอง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว อ้าว อยู่ดีๆก็ช้าเฉยเลย งั้นประหยัดพลังงาน ให้เอาเครื่องบินขับได้ เครื่องบินขับได้ ดูที่ตอนนี้เหลือกี่ดาว อ้าว ภาพไม่หลุด อ้าว เฮ้ย จรวดหาย ไม่ สำหรับคนที่มีปัญหาที่มีคนจะขอเข้าร่วมทีมมาก็ แล้วก็รำคาญหรือเบื่อก็ กดบล็อกตรงนี้เลย เรือติดสนิม นี่ มาด่านทะเลแล้ว ผ่านมาได้อย่างง่ายๆ ตอนนี้บล็อกทองผมยังไม่เป็นไร เราโดนระเบิดไป ดูซิว่าเครื่องบินลำนี้ที่ผมสร้างจะเป็นเส้นชัยได้หรือไม่ ซึ่งตอนนี้มันแตกแล้ว โอ้ น่าจะไปถึงไม่ได้ ดัน น้ำลง ไม่ ตอนนี้ก็แค่รอให้น้ำขึ้น กับสกินสุดเพลีย เฮ้ย เฮ้ย อาเจอ เฮ้ย เฮ้ย อาจจะ อาจจะ งั้นลองเรือนี้ดูบ้าง ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ ผ่านแล้วครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยครับ ได้เงิน125 บาทกับบล็อกทองอีก1บล็อก โอ้สุดยอดจริงๆเลย ส่วนลำต่อไปก็คือ ลำนี้ ก็จะเป็นลำสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ เป็นลำที่ คนนั่งได้เยอะเลย นี่ มันก็จะทำแบบนี้ได้ ผมก็อาจจะบังคับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ โอเค บังคับได้แล้วครับ เป็นเรือแบบหมุนๆไปเรื่อยๆ โดยเก้าอี้นี้ไม่ใช่เก้าอี้รถนะ มันเป็นเก้าอี้ที่ได้จากการซื้อจากเครื่องบินนะ อันเซตเนี้ยมันจะได้จากเซตนี้ ซึ่ง สิ่งที่ผมสร้างนี้อย่างดี ตอนนี้ก็ผ่านด่านน้ำกดไปแล้ว ตอนนี้ เราใกล้จบหรือยัง วันนี้ โอ้โห จังหวะนี้นี่ทันเลยนะ เกียร์ด่านนี้อย่ายิงที่นั่ง ถ้าจะยิงอย่ายิงที่นั่ง ไม่งั้นเดี๋ยวพังไปต่อไม่ได้เลย เอ้ย มาด่านก่อนสุดท้ายแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห ก็มาถึงเส้นชัยแล้วนะครับ มันขับเองอัตโนมัติ แต่ก็ช่าง ได้เงินอีก125 บาท สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ